เอาผัก เอาเศษผักมาให้ปลาค่ะ ปลาสารพัดชนิด ปลาหลากหลายสายพันธุ์ ซึ่งเราก็ไม่เคยรู้ว่ามีพันธุ์อะไรบ้าง แต่ก็ปลาหลายๆ เด้พี่น้อง ได้ยินพี่น้องว่าดอกว่า ได้ยินซุมลุงป้าน้าอา ปู่ย่าตายายเพิ่นมาเอาขึ้นไปกินเนาะ เจ้าของบ่ค่อยได้กินปลานาเจ้าของดอกค่ะ เพราะว่ามักกินปลาซีพี ปลานานี่ โดนๆ เทื่อกินได้อยู่ ออกมาเล่นนาพี่น้อง อยู่ในเมืองก็ปวดหัวมัวเก้า ออกมาย่างหาเล่นนาดีกว่า สบายใจดี นั่นน่ะ บรรยากาศยามแลง ลมเย็นวอยวอย เสียงเครื่องตัดหญ้าที่ใดบุ